สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการสอนลักษณะ Scratch Programming นะโดย ฟังก์ชันที่ชื่อว่า PenBlock นะครับ มันสามารถใช้ในการฝึกทักษะการเขียนโปรแกรมง่ายๆนะครับด้วยการลากเส้นเพื่อสร้างตัวอักษรนะครับทำให้นักเรียนนั้นได้เรียนรู้วิธีการใช้คำสั่งนะครับ แล้วก็เรียงลำดับความคิดตัวเองนะว่าเราสามารถที่จะลากเส้นเป็นตัวอักษรเนี่ยจะต้องทำในรูปแบบไหนแล้วทำอย่างไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นการฝึกทักษะการเขียนโปรแกรมเนี่ยนะมันคือการ เขาเรียกว่าออกแบบชุดคำสั่งนะครับ หรือว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในรูปแบบโค้ดเนี่ยเพื่อให้ คอมพิวเตอร์นั้นเข้าใจนะครับ เข้าใจว่า เราสั่งให้มันทำอะไรนะครับ แล้วมันก็จะทำในสิ่งที่เราต้องการได้ไหมนะครับ ถ้าทำได้ก็แสดงว่านักเรียนออกแบบ นะครับ ชุดคำสั่งได้ถูกต้องนะครับ แต่ก่อนที่นักเรียนจะไปทำการลากเส้นเนี่ยนะเราจะต้องรู้ลักษณะของการใช้คำสั่งเนี่ย นะครับกับพื้นที่นะของจุดต่างๆ ที่เราต้องการให้มันไปนะครับ คราวนี้ pen block นะครับ pen block เนี่ยจะมีคำสั่งอยู่ประมาณสัก 9 คำสั่ง นะครับ9คำสั่งคำสั่งแรกก็จะเป็นตรงนี้นะครับเป็น erase all นะครับลบเส้นทั้งหมดคำสั่งที่ 2 ก็คือการ stamp นะครับหรือว่าการประทับ คำสั่งที่ 3 pen down pen down เนี่ยคือเวลาเคลื่อนที่แล้วมันจะเกิดเส้นนะครับคำสั่งที่ 4 ก็จะตรงข้ามกัน อันนี้เคลื่อนที่แต่ไม่เกิดเส้นนะครับ pen up ก็คือการยกปากกาขึ้นนะก็จะไม่เกิดเส้นใดๆ นะครับคำสั่งที่ 5 set pen color คือการกำหนดสี นะครับคำสั่งที่ 6 change pen color นะครับคือการเปลี่ยนสี นะกำหนดกับเปลี่ยน set กับ change เนี่ยความหมายต่างกันนะครับ set คือคงที่ change คือเปลี่ยนตลอดเวลานะครับคำสั่งที่ 7 change pen color อันนี้เหมือนคำสั่งที่ 5 แต่ set เป็นหน่วยนะครับคำสั่งที่ 8 change pen size อันนี้ก็จะเปลี่ยน ขนาดของเส้นนะครับ ขนาดของปากกาเนี่ยไปเรื่อยๆทีละ 1 หน่วยนะครับ ถ้านักเรียนกำหนดเป็นเลข 1 ตรงนี้คำสั่งสุดท้ายนะครับ set pen size อันนี้ก็จะกำหนดนะครับกำหนดขนาดของปากกานะเช่น set pen size 1 ขนาดก็จะมีขนาดของปากกาก็จะเป็นขนาด 1 หน่วยตลอดนะครับ ตลอดจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็ จะเป็น 1 หน่วยตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเข้าใจคำว่า set กับ change ดีๆนะครับ แล้วก็เลือกใช้ให้ถูกต้องตามสถานการณ์นะ คราวนี้ต่อมาเราจะต้องเรียนรู้ในลักษณะของ จุดแต่ละจุดนะครับ จุดแต่ละจุด มันก็จะอ้างอิงในลักษณะของความรู้คณิตศาสตร์เดิมก็คือแกน x แกน y นะครับ แกน x ก็จะเป็นแนวนอน แกน y ก็จะเป็นแนวตั้งนะครับ แต่ละจุดถ้านักเรียนสามารถที่จะกำหนด x y ได้ นักเรียนจะสามารถสั่งให้นะครับโปรแกรมเนี่ยเคลื่อนที่ลากเส้นไปตามจุดที่เราต้องการนะครับ ตามจุดที่เราต้องการ ใช่ไหมอ่ะเรามาลองดูอันนี้ตัวอย่างง่ายๆนะครับ ลองดูว่าจุด A ตัวนี้นะจุด A นะครับเนี่ยรู้ไหมว่าจุด A เนี่ย x y เท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ลองจินตนาการนะครับอยากจะรู้ว่าจุด A x เท่าไหร่ y เท่าไหร่อ่ะก็ลองดู นะครับลากเข้ามาตรงนี้เพราะฉะนั้นจุดอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น x ลบ200เห็นไหมครับแล้วก็ y ล่ะนะครับ y ก็เส้นนี้เลย เพราะฉะนั้นจุด A นะครับมันคือ x นะครับลบ200 200นะแล้วก็ y นะครับ y 100อ่ะนี่คือจุด A นะครับคราวนี้จุด B จุด B ล่ะ x เท่าไหร่ y เท่าไหร่จุด B ก็อยู่ตรงนี้เลยครับ x ลบ100นะแล้ว y ล่ะ y ก็แกนนี้ครับ เพราะฉะนั้นจุด B จุด B ก็เหมือนกันครับจุด B ก็จะเป็น x ลบ100นะครับแล้วก็ y 100 เช่นเดียวกัน นะถ้านักเรียนสั่ง ด้วย x ลบ100 y 100 มันก็จะมาที่จุด B ตรงนี้ครับ ต่อมาจุด C จุด C ในกรณีจุด C มันลำบากนิดนึงตรงที่มันไม่ได้อยู่ที่จุดตัดถูกไหมครับแต่เราก็สามารถที่จะคำนวณได้ว่า มันอยู่ที่ไหนอ้าวอันนี้ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็ตรงนี้ก็จะเป็น x ลบ50ใช่ไหมครับแล้วก็ y ก็100เหมือนเดิม เห็นไหมครับถ้านักเรียนรู้แต่ละจุดว่ามันมีค่า x y เท่าไหร่นักเรียนก็จะสามารถที่จะออกคำสั่งให้มันไปจุดนั้นๆได้นะครับเพราะฉะนั้นจุดอื่นๆนะลองเดาดูนะครับลองเดาดูลองคาดคะเนดูว่าแต่ละจุดนะครับจุด D นะครับ D นะครับจุด E หรือว่าจุดอื่นๆเนี่ยมีค่าแกน x แกน y เท่าไหร่นะครับลองเขาเรียกว่า ลองคำนวณดูก่อนนะครับคำนวณดูก่อนนะอ้าวคราวนี้เมื่อเรา รู้แล้วนะครับเรามีความชำนาญแล้วเกี่ยวกับการ หา x y นะครับคราวนี้เรามาเข้าสู่การเขียน คำสั่งนะครับออกแบบนะออกแบบคำสั่งเพื่อให้มัน ลากเส้นตามที่เราต้องการนะครับอ้าวมาถึงลองเปลี่ยนฉากหลังก่อนนะครับ x y grid ตรงนี้นะครับส่วน costume เนี่ยตัวละครนะครับก็ใช้แค่ ผมใช้แค่หัวแล้วกันนะ แล้วก็ลดขนาดเหลือสักประมาณ 40% อ่ะเล็กๆแบบนี้ นะครับ คราวนี้ extension ที่เราต้องการคือ extension ที่ชื่อว่า pen ก็ไปกด add extension มานะครับเลือก pen ตรงนี้ คำสั่งก็จะออกมาแล้ว นะครับก็จะมีคำสั่งตามที่เราต้องการคราวนี้มาดูรูปแบบ A ของเราจะไปทางไหนนะครับ A ของเราจะไปทางไหนผม A นะครับ A ผมก็จะเริ่มจากตรงนี้ นะครับจุดนี้ลากขึ้นไปนะครับลากขึ้นไปเป็น A ตรงนี้อาจจะไม่ตรงนะครับA จะเป็นแบบนี้นะครับจะลากลักษณะประมาณนี้ นะเอาละสิ่งแรกที่เราต้องการนะครับเราก็ออกคำสั่งwhen นะครับ นะ when green flag click นะครับก็คือเริ่มต้นให้ทำอะไรผมจะให้มันกำหนดตอนนี้มันอยู่ที่ x 0 y 0นะครับ ผมจะให้มันเคลื่อนที่มาจุดนี้นะครับ จุดข้างล่าง แต่เราไม่อยากให้มันเขาเรียกอะไรเกิดเส้นใช่ไหมเกิดเส้นเราก็ pen up ไว้ก่อน อ่ะการเคลื่อนที่ก็จะมีใช้ 2 ตัวนะครับ มี go to กับ glide นะครับสองตัวนี้ต่างกัน go to จะเคลื่อนที่ในลักษณะเราไม่เห็นการเคลื่อนที่ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะให้มันมาจุดนี้นะครับ ก็คือ x ลบ200 y ลบ100นะครับ อ่ะ พิมพ์ใส่ลงไป x ลบ200นะครับ y ลบ100นะครับ พอกดแล้วมันก็จะเด้งมาตรงนี้ มาจุดที่เราต้องการ เห็นไหมครับ มาจุดนี้ จุดที่เราต้องการ อันนี้คือ go to เคลื่อนที่แบบไม่เห็นการเคลื่อนที่ คราวนี้อยากให้เคลื่อนที่ลากเส้นไปด้านบนนะครับ เพื่อเราจะสร้างตัว A ของเราจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็คือ x ลบ200 y 100 ใช่ไหมก่อนที่เราจะไปนะครับ x ลบ200อ่ะเขียนไว้ก่อนเดี๋ยวลืม แล้วก็ y 100 ถูกไหมครับ เอาละ set pen color ก่อนนะครับ เอาสีอะไร อ่ะผมสีดำแล้วกันนะ set pen size อ่ะอยากได้ขนาด ผมอยากได้ขนาดที่ 6 นะครับ พอเราเคลื่อนที่อยากจะให้เคลื่อนที่แล้วเกิดเส้นใช่ไหมเกิดเส้นก็ใส่ pen down นะครับ แล้วก็เอา glide มาเติมข้างล่างนะมันจะอยู่ที่ 00 ก่อนนะครับ พอเรากดมันจะเด้งมานี่ แล้วเราสั่งให้ pen down ใช่ไหมแล้วก็ลากเส้นขึ้นไป หาจุด x ลบ200 y 100อ่ะ ลองดูครับ เห็นไหมนะในกรณีนี้มันจะเกิดเส้นเห็นไหมครับ ถ้าเกิดเรากดซ้ำๆกันมันก็จะเกิดเส้น เส้นไม่พึงประสงค์นะครับ เราใช้ erase all นะครับ ในการลบนะครับ ในการลบอ่ะลองดูนะครับ ใช้ erase all ในการลบเส้นออก เอาละได้เส้นที่ 1 แล้วจุดที่1นะครับ ต่อมาจุดที่ 2 มาจุดนี้ จุดนี้จะเป็น x ลบ100 ถูกไหมครับ x ลบ100อ้าวใช้ glide นะ x ลบ100นะครับ100 แล้วก็ y 100อ้าวใส่ลองกดดูนะครับ เลื่อนมาจุดที่2อ้าวจุดที่ 3 ลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็น x ลบ100 y ลบ100นะครับ x ลบ100 y ลบ100ลบ100เอาละครับ เราก็คำสั่งตัวที่3เห็นไหมครับ ตัวที่3จุดที่ 3 ได้แล้วนะครับ ต่อมาจุดที่ 4 เราจะย้อนกลับขึ้นมานิดนึงครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อลากเส้นตรงกลาง ลากเส้นตรงกลางนะครับอ้าวใช้ glide เหมือนเดิม กลับไปที่จุด x ลบ100 y 0ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย y 0นะครับ นะอ้าวเราลองดู โอเคครับว่าจะกลับไปไหมกลับไปจุดหนึ่งครึ่งหนึ่งโอเคครับ สุดท้ายลากเส้นเพื่อให้ได้ตัว A นะครับ จุดนี้ x ลบ200 y 0นะครับ x ลบ200 แล้วก็ y 0อ่ะ กด run ใหม่ นะครับ run ปึ๊บ โอเคครับ ได้ตัว A แล้วนะครับ ตัวที่ 2 เป็นตัว L ใช่ไหมตัว L เราจะให้มัน warp มาตรงนี้ มันจะให้มัน go to มาตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดเส้น นะอ้าวในกรณีที่ไม่อยากให้โค้ดมันยาวเกินไปนะครับ ใช้ 2 ตัวนี้นะครับbroadcast ก่อน broadcast ที่การสร้างจุดนะครับ สร้างจุดเพื่อนำจุดไปใช้ต่อนะครับอ่ะผมใส่ไปจบตัวที่ 1 n1 นะครับ ลากไว้ใส่ตรงนี้ เอาละพอเราจบ n1 ใช้คู่กับ when I receive เปลี่ยนตรงนี้เป็น n1 นะครับ เมื่อฉันได้รับข้อความนะครับ n1 ให้ทำอะไรต่อมาถึงผมก็ pen down ก่อนเลย ไม่ใช่สิ pen up ก่อน จะได้ไม่เกิดเส้นนะครับ แล้วเลือกคำสั่ง go to จุดนี้ จุดตรงนี้นะ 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 ก็จะเป็น x ลบ50 ใช่ไหมครับ x ลบ50 ตรงนี้ แล้วก็ y 100 โอเคครับ อ่ะ ลองกดดูเห็นไหมครับ warp มาแล้วไม่เกิดเส้น นะครับ เราอ้าวคราวนี้พร้อมลากเส้นแล้วเราก็ใช้ pen down นะครับ ใช้ pen down เอาละ pen down สีกับขนาดยังเหมือนเดิมนะ มาจุดนี้นะครับ จุดนี้น่าจะเป็น x ลบ50 y ลบ100 เอาละใช้กลาย x ลบ50 y ลบ100นะครับ โอเค แล้วก็ลากลงมา ลากปั๊บ คราวนี้อีกจุดหนึ่งเพื่อตัว L ก็คือจุดนี้ ก็จะเป็น x 50 ถูกไหม x 50 y ลบ100 x 50 y ลบ100อ้าวลองดูครับ x 50 y x 50อ๋ออันนี้มันลบ50เป็น x 50 y ลบ100 โอเคครับ ก็จะได้ L แล้วก็ใช้ broadcast เหมือนเดิมนะครับ broadcast ในการ กำหนดจุดนะครับ เป็น n 2โอเคครับ แล้วก็ใส่ไว้ แล้วเราก็ใช้คู่กับ when I receive ตรงเนี้ย เมื่อฉันได้รับข้อความจบตัวที่ 2 ตัวที่ 3ทำไงต่อก็ใช้รูปแบบเดิมในการเขียนตัวที่ 3 นะครับ ตัวที่ 3 นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนจำเป็นที่จะต้องรู้ก่อนเลยนะครับ ก็คือวิธีการ นะวิธีการ คำสั่งนะครับ ใช้คำสั่งต่างๆนะครับ ต้อง ต้องเรียนรู้การใช้คำสั่งแล้วก็มาเรียนรู้จุดตรงนี้นะครับ ในการกำหนดในการรู้ว่าแต่ละจุดเนี่ยค่า x ค่า y เนี่ย นะครับ มัน x เท่าไหร่ y เท่าไหร่ถึงจะเคลื่อนที่ไปจุดนั้นๆได้นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องแม่นแม่นจุดสักนิดหนึ่งเพื่อนำมา ออกคำสั่งในลักษณะนี้นะครับ มาใช้ควบคู่กับคำสั่ง motion นะไม่ว่าจะเป็น go to หรือว่า glide นะครับ ก็ลองดูง่ายๆนะครับ เป็นการฝึกทักษะการเขียนโปรแกรมนะด้วย Scratch นะครับ Pen Block นะอ่ะแล้ว ลองดูนะ ลองดูนะครับ ฝึกทักษะตัวเองนะอ่ะแล้วเจอกันครับในคลิปถัดไปสวัสดี